ขนมไทยงวดที่แล้วนะครับออก ห้าเก้าสาม กับสี่สอง ก็ ลดความครับเจ็ดบ่มาเลยแล้วสายด่วนให้ห้าสอง มันออกสี่สองก็เสียใจอยู่นะครับเพราะว่าสัญจรงวดนี้ไม่ชนะครับศูนย์ในถามว่าศูนย์บ่ศูนย์เพราะว่า มันเดายากนะครับสัญจรตอนว่างวด วันที่สิบหกที่จะถึงนี้เลขออกวันอาทิตย์กำลังวันมีหนึ่งมีสี่มีแปดนะครับแล้วที่ผมบอกไปต้นคลิปว่างวดนี้ เลขเด่นสี่ตัวมาหนึ่งตัววันนี้ผมปล่อยแน่นอนอันนี้คืองวดที่แล้ว อันนี้คืองวดที่แล้วนะครับ แบตผมสิเบิร์ดแล้วเด้ อันนี้คืองวดที่แล้วครับอืมอันนี้คืองวดที่แล้ว งวดนี้ครับเลขออกวันอาทิตย์ กำลังวันมีหนึ่งมีสี่มีแปดครับ เลขเด่นสี่ตัวมาหนึ่งตัวงวดนี้นะจะมี มีสามครับ มีห้า มีเก้า แล้วก็มีแปด สามห้าเก้าแปดครับ สามห้าเก้าแปดผมก็จะเอามาจับเป็นตัวเด่นสองตัวแล้ววันนี้ เฉพาะในไลฟ์นี้นะผมจะให้ไปหาซื้อลอตเตอรี่ งวดนี้ผมยังไม่ผมยังไม่บอกก่อนว่าผมจะฟันตัวไหนแต่ผมบอกเลยว่างวดนี้ที่ผมบอกไปตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่างวดนี้นะครับ ห้ากับเก้ามันเด่นมันเด่นมากครับถ้า แล้ววันนี้ผมก็ทำคลิปเรียวลงไปแล้วนะครับทั้งในต่อต่อแล้วก็ในในเพจใน Facebook เพราะว่าเก้ามันค่อนข้างเด่น เก้ามันออกทุกงวดครับมันมันเพราะว่าปีนี้เป็นปีของ พญานาคแล้วก็เป็นปีมังกรทองนะครับเก้ามันมันมาดีมากแล้วงวดหน้ามันจะมาอีกไหมถ้ามันมานะครับก็ไปซื้อลอตเตอรี่ที่ เลขท้ายไว้ ผมคิดว่าถ้าเก้ามางวดนี้น่าจะมาล่าง แล้วน่าจะมาหลักสิบ อันนี้แค่คาดเดาผมยังไม่ได้คำนวณนะถ้าเก้ามาน่าจะมาล่าง แล้วก็มาหลักสิบถ้าเก้ามาจะมีเก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้าเก้าเจ็ดแล้วก็เก้าแปด เก้าสี่เก้าห้า เก้าเจ็ด เก้าแปด เก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดอืมเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดส่วนถ้าห้ามาครับก็น่าจะลงล่างแล้วก็น่าจะอยู่หลักสิบเช่นเดียวกันถ้าห้ามาก็ไปหาซื้อลอตเตอรี่ ที่มีเลข ถ้าห้ามางวดนี้ครับ ก็น่าคิดว่าน่าจะลงข้างล่างอันนี้เป็นแค่คำนวณเด้อบ่ฮู้แต่ว่าก่อนจะมาไลฟ์เนี่ยนั่งดูมาแล้วครับห้าค่อนข้างเด่นสำหรับ เลขออกวันวันอาทิตย์บอกเลยครับแต่ว่าไม่รู้ว่าจะมาห้าตัวไหนห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด ห้าเก้า แต่ถ้าจะให้ไปซื้อลอตเตอรี่ไว้ก่อนก็จะมีห้าเจ็ด กลับด้วยก็ได้ครับห้าเจ็ด เจ็ดห้า ห้าแปดแล้วก็แปดห้า ห้าเก้าแล้วก็เก้าห้า อันนี้ห้า อันนี้ก็คือเลขเด่นสี่ตัวมานะแต่ถ้าสามมาครับ ถ้าสามมา มันออกวันอาทิตย์ สามหนึ่งนี่ตัดออกครับเลขไม่เป็นมงคลยังไงก็ไม่ออกไม่มาครับสามหนึ่งหนึ่งสามถ้าสามมาวันอาทิตย์มันเด่นสุด คือ โดดๆเลยครับถ้าสามมาวันอาทิตย์โดดๆนะก็จะเป็นสามแปดแล้วก็แปดสาม สามแปดแปดสามแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่เป็นตัวรองก็จะเป็นสามห้าห้าสาม สามห้าห้าสามนี่ก็สวยเพราะงวดที่แล้วเราก็ให้ ห้าสามเป็น เป็นสายด่วนหรืออีหยังนี่แหละหรืออยู่ในชุดนี่แหละแต่บ่ยอมมา เออแล้วถ้า ถ้าแปดมาแปดนี่มันไม่เด่น ถ้าแปดมามันไม่เด่นผมว่ามันไม่เด่นแต่ว่าถ้าแปดมันมามันก็คงมันก็น่าจะมาตัวกลับแล้วนะถ้าแปดมาก็น่าจะมาแปดสามกับแปดห้า แปดสามแปดห้าแปดเก้าแต่แปดไม่เด่นแต่งวดนี้เด่นสามตัวนะจะมีสาม มีห้าแล้วก็มีเก้าเด่นสุดคือห้างวดเนี้ย หาซื้อลอตเตอรี่อะไรก็ได้ที่ติดห้าไว้ก่อน แต่ถ้าชอบเก้าคิดว่าเก้ามาอย่างที่ผมบอกเก้าสอง เก้าสี่ เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าสองเก้าสี่เก้าห้าเก้าเจ็ดเก้าแปดเก้าเจ็ดนี้ต้องหาไว้ อย่างละชุดอย่างละใบเก้าเจ็ดเจ็ดเก้าเพราะออกบ่อยมากแล้วหลวงปู่ศิลาบอกว่ากจกจครับกจก็คือเก้าเจ็ด แต่ว่า ผมบอกเลยว่าห้ามันเด่นครับงวดนี้สำหรับเลขออกวัน วันอาทิตย์ มันเด่นมากๆเลยมันเด่นกว่าเก้าอีก แต่ว่ามันจะมาตัวไหนห้าศูนย์ห้าหนึ่งห้าสองห้าสามห้าสี่ห้าห้าหกห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้า อืมแต่ถ้าอยากซื้อลอตเตอรี่ติดไว้ก่อนก็เน้นห้าเจ็ดห้าแปดห้าเก้าแล้วก็ซื้อกลับด้วย แล้วอีกตัวหนึ่งห้าสามสามห้า งวดนี้ผมว่าบ่หลุดเพราะหวยบ่ได้สัญจร งวดนี้ปังแท้แต่ว่าบ่ฮู้สิออกตัวใดแต่คิดว่าห้ามาแท้งวดนี้นะ ห้ามันเด่นกว่าเก้าครับ ไม่แน่ถ้าคำนวณออกมาแล้ว อาจจะไม่เด่นก็ได้เก้า <laughs> อันนี้แค่คาดการณ์ครับแต่ว่าก่อนที่ผมจะมาไลฟ์สดเนี่ยผมดูมาแล้วครับ มันค่อนข้างเด่นห้ามันเด่นมากเลยครับ มันค่อนข้างที่มันจะเด่นมากเลยสำหรับห้าหวยวันอาทิตย์ มันเด่นมากๆแล้วอีกตัวหนึ่งที่ผมไม่ได้พูดถึงนะ อ่ะเรามาดูสถิติกันดีกว่าเนาะ ก่อนที่ผมจะนี่ เห็นไหมครับห้ามาบน อันนี้คือเลขหกครับ อันนี้คือเลขเจ็ดครับ เจ็ดหรือเปล่า คู่กันกับจับห้าเจ็ด นี่นี่คือเจ็ด อันนี้คือแปดครับแปดก็น้อย อันนี้คือเก้าครับ เห็นไหม เก้ามาเยอะมากครับโดยเฉพาะบนกับล่างนี่ ล่างนี่มีเก้าเยอะมากแล้วถ้าแม่ดูนะสถิติ เลขออกวันอาทิตย์ นี่คือใช่ไหม บ่แม่นตี อ๋อดูผิดขออภัยนะ อ๋อปวดแขน ผมดูผิดนะขออภัยเดี๋ยวผมให้เบิ้งไหมผมว่าอายุคือมันแปลกๆอันนี้คือเลขออกวันอาทิตย์ ออกล่าสุดเมื่อวันที่หนึ่งตุลาครับออกสองศูนย์สองหกหก ออกปีที่แล้วเลยเห็นไหมครับแล้ววันที่สิบหกเนี่ยที่จะถึงเนี่ยออกวันอาทิตย์อีก เรามาดูกันว่าเลขออกตัวไหนบ่อยที่สุด อันนี้คือเลขศูนย์อันนี้คือล่างอันนี้คือบนสามตัว อันนี้คือเลขหนึ่ง อันนี้คือเลขสองน้อยมาก อันนี้คือเลขสามครับ สามจะมาไหมครับนี่ ผมให้ดูสถิตินะสามมาบ่อยมากเลยครับ โดยเฉพาะเลขบนแล้วก็เลขสามตัวท้ายสามครับ อันนี้เลขสี่ครับ มีน้อยครับล่างไม่มาเลยครับ อันนี้เลขห้าครับ มีปะปลายครับ อันนี้เลขหกครับ อันนี้เลขเจ็ดครับ โอ้ยเจ็ด เจ็ดเยอะมากเลยครับ หรือว่าเจ็ดจะมางวดนี้จับคู่กันเลย คนลงนี่แบตเบิดบอ อันนี้เจ็ดครับอันนี้แปดครับ อันนี้เก้าครับ อ่ะดูเลยแบบคนมันลง แบตสิเบิดบอเอานี่เลขเด่นสี่ตัวครับมาหนึ่งตัวงวดนี้เอาไปจับ ให้ได้สี่ตัวครับให้ได้สามตัว สามห้าเก้าแปดครับเด่นมากๆเลยก็คือห้ารองลงมาก็คือสามกับ เก้า แปดนี่ไม่เด่น แปดนี่ไม่เด่นครับ แต่จะเด่นที่ ห้า เก้าแล้วก็สามสามตัวนี้เด่นมากๆมาแน่นอนงวดหน้าแต่ว่า มันเด่นสุดก็คือเลขห้างวดหน้านะเลขห้า คนลงผมบอกฮู้เป็นอย่างยู่ๆกันลงตะกี้สี่ร้อยตอนนี้เหลือเหลืออยู่สองร้อย โอเคขอให้โชคดีนะขอให้เฮงมันลงคนมันลงตะกี้นะมันหายไปใส่บ่ฮู้ อ่ะแคปครับ ไปจับเอาเองนะแม่แต่ผมบอกเลยว่าแปดมันโมเด่นแต่งวดนี้มันเด่นห้ามากเลยหาซื้อลอตเตอรี่ไว้ห้าเจ็ด ห้าแปดห้าเก้ากลับด้วยเจ็ดห้า แปดห้าเก้าห้าห้าเก้าแล้วก็อีกตัวหนึ่งที่อันตรายนะครับก็คือ ห้าสามแล้วก็สามห้า <laughs> บอกเกือบเบิดแล้วดิบอกเกือบเบิดแล้วเด้ไผ่เบิ้งคลิปนี่ก็เออได้เปรียบเขานะได้เปรียบชาวบ้านเขานะซาซ่องเขาก็ไปหาซื้อซื้อลอตเตอรี่ไว้นะครับก็โอเคขอให้โชคดีเด้อ มื้อเจอกันสำหรับเราพัฒนาซีเอาให้แตกอีกเด้อ มื้อซีเอาแตกอีกเด้อเมื่อวานนี่ก็เด้งบนล่างไปแล้วมื้อนี่ก็ขอลาไปก่อนมื้ออื่นเจอกันสำหรับแนวทางลาวพัฒนาส่วนใครอยาก ซี เอฟ อะไรนะครับก็เดี๋ยวจบไลฟ์เสร็จผมจะขึ้น auto ให้แล้วก็สั่งย้อนหลังได้นะครับแล้วใครที่รอเบี้ยแก้เดี๋ยวผมเบิ่งก่อนเด้อว่ามันสิมีบ่มีนะเพราะว่า คันมันบ่มีก็ต้องรอก่อนเนาะเพราะว่าบ่อยากไปเอาอยู่อยู่อยู่มองบ่อนอื่นนะ บ่อนอื่นก็บ่ฮู้ว่าสิเป็นของจริงของแท้บ่ของจริงหรือของปลอมอันนี้ก็บ่ฮู้คือกันขนาดอยู่ธรรมอุทยานผมก็บ่กล้าไปเอาคือกัน <laughs> เพราะว่าเรามันบ่ฮู้แม้ว่าเขาไปเอามาจากไสนะเออนั่นล่ะก็เว้ากันตรงๆนั่นล่ะ โอเคเดี๋ยวผมสิไปหามาให้เด้อผมไปแล้วเด้อสวัสดีครับ เบิ่งบ่ทันก็เบิ่งย้อนหลังเอาเดี๋ยวว่าแต่ผมสิไปหามาให้อยู่เบี้ยแก้นะ โอเคนะครับไปแล้วเด้อ